เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทุกวันเนี้ยเราทำงานกันไปเพื่ออะไร เพื่อความมั่นคงในชีวิต เพื่ออนาคต หรือแค่เพื่อเอาตัวรอดไปวันๆตอนนี้เรากำลังอยู่ในประเทศไทย ประเทศที่ค่าครองชีพสวนทางกับรายได้ ตอนเด็กๆ เราถูกสอนว่าให้ตั้งใจเรียน พอโตขึ้นก็จะได้มีงานดีๆทำ แต่พอโตมาจริงๆ เรียนจบปริญญาตรี เงินเดือน สตาร์ทที่ หมื่นห้าพัน เจอค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเดินทาง ค่าข้าววันละสามมื้อ อ้าว หมดแล้วนี่ แล้วไหนเงินเก็บล่ะ อ้อ ใช่ คงได้แค่เก็บไว้ในความทรงจำ ถ้าเรามองในมุมนี้จริงๆนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินเดือนหรอก แต่มันคือคุณภาพชีวิตที่เราโดนจ่ายน้อยๆแบบเนี้ย มันเป็นความเคยชินของระบบ โครงสร้างของรัฐ หรือโครงสร้างของบริษัท หรืออะไรก็ตามแต่ทุกๆอย่างอ่ะมันมีผล หลายคนก็ยอมทนกับงาน toxic เพียงแค่เพราะว่ามันมีเงินเดือนให้เราทุกเดือนน่ะ หลายคนไม่กล้าที่จะลาออก เพราะกลัวว่าเดี๋ยวไม่มีอะไรจะกิน และหลายคนน่ะเขาก็ไม่ได้อยากรวยหรอก ก็แค่อยากมีชีวิตที่ไม่ต้องกลัวว่าทุกๆสิ้นเดือนน่ะเงินจะพอเหลือกินข้าวหรือเปล่า หรือบางคนก็ไม่ได้อยากเป็นเศรษฐีเลย แต่แค่อยากมีชีวิตที่ไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามว่าทำไมชีวิตกูต้องมาเจอแบบนี้วะ ใครบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ ลองไม่มีเงินดูดิครับ เราจะได้รู้ว่าความสุขแม่งแพงขนาดไหน